มองใครมอง ตรงนี้ปลามเยอะเนาะ ไปไหนดีกันเนี้ย ไปรอทุ่งนาผมไปไปด้วยกันพอจะไปโยนก้อนหินใช่ไหม ไปไหม
จิ้ว
มันติ้วๆเนาะอ่า ไปได้ครับผม let's go ปั๊บอ๋ออ่าอันนี้ไร่อ้อยนะคะ อันนี้ข้าวค่ะ อ๋อตรงนี้แห้งแล้วผมอากาศแห้งแล้ว พลอยก็จะไปซิ่งเหมือนเดิม เออ อ่านี่ฟาร์มวัวนะคะ ตัวน้อยเห็นไหมตัวดำน้อยๆอ่ะเออ วากิวนี่ฟาร์มวากิว ฟาร์มวัววากิวอันนี้แพะพลอยวันนี้โชคดีมากเลยเจอแพะ ไปไหนคะ กินหญ้าก่อนไม่ต้องไปหรอกพลอยดูก่อน กินเลยให้พลอยดูหน่อยพลอยอยากมาดูแพะ เจ้านี้มีสองตัวเนาะ ฮะ เขาให้จับไหมพลอย มันจับได้ไหมอ่ะ หืม บรรยากาศทุ่งนาผม ทุ่งนาตีนบ้านนั้นนะ วิวสวยตรงนี้วิวสวย <laughs> แพะแพะจ๋าแพะกินอะไรลูกแพะมีกี่ขา แพะมีกี่ขาถามกัน แพะมีกี่ขา ติ๊กตัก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 แพะมีกี่ขา เงียบ เอาไหนบอกให้ดูแพะอยากมาดูแพะพ่อพาไปแล้วเนี่ย ลงไปดูไหม ไปจับได้ไหม
ว่า
จับได้มันให้จับเหรอ
ไม่จับ
ให้จับจริงอ่ะกล้าจับเหรอ มีไก่ด้วยนะเห็นไก่ไหม มีไก่ แวบเห็นไก่ไหมคะ
ตัว ใจ
ไก่
ที่ให้จับ
ชิคเก้นไก่อ่ะ
โอ้ยวัว
เอกไก่อ่ะฮะ
วัว
ไหน
ลง
ลงไปดูไหม
ลง
ท่ามขึ้นรถนางเอาลงมาเดี๋ยวพ่ออุ้ม one two three เอออ่ะลงไปดู ตรงนี้มันเย็นหน่อย มันให้จับไหมอ่ะ มันไม่ให้จับหรอกสองตัวเนี่ย ให้พ่อจับหน่อย ให้พ่อจับหน่อย ไม่เอาไม่เอามันน่าดุมันน่าดุด้วยให้พ่อจับหน่อยให้พ่อมาดูเฉย มันกินหญ้าไหมเขากินยังไงนั่งดูดินั่งดู สวัสดีค่ะ พลอยขอดูหน่อย ทำไมลูก เขาไม่ดูหรอกเขาให้ดูอยู่เราก็ดูไป เอาไหนเก็บก้อนหินไปโยน จับไปโยนใช่ไหม
เอาไปดู
อ๋อเอาไปโยนแอบดูแพะก่อนแพะกินหญ้า ตัวนี้น่าจะท้องอันนี้ตัวนี้พ่อพันธุ์เนาะตัวนั้นน่าจะท้อง ไม่มีใครปักเบ็ดแล้ววันนี้ อ๋อโยนตรงนี้เหรอ เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้เอาก้อนหินเยอะแยะเลยลูกโยนเลย เก็บนู้นก็ได้หนุนเยอะแยะเลยหนุน ใกล้ๆอ่ะอยากโยนก้อนหินจะไปสระ ปกติไปโยนก้อนหินตรงนู้นแก๊งโยนก้อนหินไม่มา นางชอบโยนก้อนหิน <laughs> แวบ แวบอ่า ให้พ่อโยนได้เหรอ
โยน
โยนบ่อยเหรออ๋อโยนก็โยน โยนนะคะโยนก้อนหินค่ะเด็กๆตุ้ม
สองสาม
ตุ้มโอ้ ตุ้ม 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 โอ้ ดีใจได้โยนก้อนหิน ปั่นจักรยานเสร็จเบื่อแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ครับผม โอ้ยุงกัด ยุงกัดหลังเลยดิ เห็นไหมฮะยุง ใส่เสื้อกล้ามมายุงตัวใหญ่เลยแต่ไปปั่นจักรยานเมื่อกี้แหละยุงกัด ข้างบ้านฝั่งนี้ก็ได้โยนฝั่งนี้ก็ได้ โยนโยนเลย จุ๋ม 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 จุ๋มจุ๋มเลย โอ้กินหญ้าเก่งเนาะ เขากินหญ้าเก่งนะ เขากินหญ้าเก่ง ทายาอีกแล้ววันนี้ยุงกัด แวบ ไปเดินไปดูไปเขากินยังไงไปดูดิ
เดินเลยค่ะ
โยนในสระเหรอ โยนทุ่งนาดิครับบอกโยนทุ่งนาไม่ลงไปเดี๋ยวมดแอนขึ้นมาอีกหน่อยนึง เอา ก้อนหินเยอะแยะ โยน โยนตรงนี้ยืนตรงนี้โยนลงไป โยนโยนลงไป โยน ตูม ตูมเป็นไงอะ ตูมอยากโยนชอบโยนชอบเล่น <laughs> ดีใจ ดีใจโยนก้อนหินนะเอา ขับรถจังหวะมาเจอแพะพอดี แพะสองตัวแพะ โกภาษาอังกฤษว่าไงภาษาอังกฤษ แพะเขาว่าไง ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เดินตอนนี้
โยนก้อนหินก็โยนก็โยนไป อยากเล่น โยนให้ถึงใกล้ๆโยนใกล้ๆ โยนใกล้ๆ โยนใกล้ๆ ไปแล้วพลอยไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้วมั้งอ่ะ กลับบ้านแล้วอ่าไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
เรียบร้อย
อืม ไปแล้วไป เก็บก้อนหินครับผม ไม่มีอะไรทำเก็บก้อนหินพอแล้วมั้งป่ะป่ะโยนฝั่งนี้ก็ได้มา โยนฝั่งนี้ โยนลงไป โยนไป ข้าวตั้งท้องข้าวตั้งท้องแล้วผมมีหอยเชอรี่ด้วยพลอย
ป๊าป๊าเก็บไว้ให้พ่อนะ
ป๊าป๊าเห็นหอยเชอรี่อ่ะ
พ่อตกไป
ไหนดีดิ
เจ้าคือ
พ่อเห็นหอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่เห็นไหม ไข่หอยเดี๋ยวพ่อเอามาให้ดู อยู่นี่นะ หอยเชอรี่เยอะ อึบอึบอึบ อึบอึบอึบ อึบอึบอึบเห็นหอยไหมครับไข่หอยไข่หอยเห็นไหมไข่หอยเชอรี่เด็กๆนี่ออกมาเป็นล้านตัวเลยนะเนี่ย
โอเค
ใช่ไหม เห็นไหม เห็นไข่หอยไหม
ให้ให้
ไข่หอยสีชมพูเลยนะไข่หอยเชอรี่
ออกออก
เอาโยนไป ไป ไข่หอยเชอรี่ไป
เอามา
ไม่เอาหรอกไม่เล่นไปพอแล้วขึ้นรถ อ่ะ จะโยนอีกเหรอ โยนอีกไม่ยอมไม่ยอมเลิก หืม ฮะ
ป๊าป๊าจับ
จ๊ะ จับตรงไหน
จับก้อนหิน
จับก้อนหินสั่งเลยเหรอเอาจับก็จับ
จับก้อนหิน
ลูกสาวสั่งก็ต้องจับเนาะ โยนโยน ทางนี้ดินี่ โยน ตุ้ม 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 ไปไปแล้วไป พอแล้ววะไปแล้วไปไปดูช้างไป อุ้ยพอเห็นนกอะไรหนึ่งไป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 ดูไป พอแล้วปะพอแล้ว ไปลูกจูงไป จูงขึ้นขึ้นไหม
ความพลอย
โอเคโอเคขึ้นรถ อึบ อึบโอเค ไป ไปยัง ไปแล้วเนาะ ไปยังไหนดี ฮึบฮึบฮึบ ใครมาเดินออกกำลังกายเนาะดูดิ ใครไปเดินออกกำลังกายเนาะ ไป ไปเลยนะ อ่ะอย่าเพิ่งเอามีไปสาดนู่นเลย อ่านอ่าน ไปแล้วใครออกกำลังกายเนาะ อ่านอ่าน สวัสดีค่ะ เอ็นเอ็น เออบรรยากาศสวยไหมคะ สวยเนาะ เพราะว่าสวยนะ เออเย็นหน่อยเมื่อกี้ร้อนเลยอย่างร้อนเลย อย่างร้อนเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยร้อนอย่างร้อนอย่างร้อนเลย ร้อนจริงๆ มีใครมาดักปลาใส่เบ็ดไหมเนาะ มีใครมาใส่เบ็ดไหมเนาะ ไม่มีใครมาโยนก้อนหินเลยเนาะ ไม่มีใครมาโยนก้อนหินเลยวันนี้
คอยโยนกับป๊าป๊า
ไม่มีใครใส่เบ็ดด้วย
คอยโยนก้อน
วันนี้ไม่มีใครใส่เบ็ดเลย
ป๊า คอยโยนก้อนหินกับป๊าป๊า
เหรอ
อะไร
ตึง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  โอ้ ดูตัดหญ้าดิดูตัดหญ้า
ป้าจะได้ได้
บรรยากาศดีจังเลย โอ้ยตัดหญ้าให้วัวอีกแล้วลุงตัดหญ้าแล้ว ตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยตัดหญ้าเสร็จแล้วสวัสดีครับ มีวัววากิวนะเขามีวัววากิวเขามีฟาร์มอยู่ปลูกหญ้าไม่ทำนาปลูกหญ้า สระนี้ห้ามตกปลานะคะ โอ้บรรยากาศเป็นยังไงคะสวยไหมคะ แรลลี่ทางแห้งนั่นแหละ ถ้าฝนไม่ตกวันเดียวก็ทางก็จะแห้ง สบายวิ่งสบายเลย ปึ๊บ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 เลย แวบเลยไหว ไหว
อะไรน่ะ
ข้าวสวยจังเลย
อะไรน่ะ
อะไรนะคะ
ไปเช้านี้ไหม
ฮะ
ไปเช้า
ไปไหน เดินเดินเดิน ผ่านนะ สบายใจเนาะอันนี้ก็ฟาร์มวัวเหมือนกันผมครับ
อืมอืม
เรเรมีฟาซอนลาซีโด
อืมอื
สบายใจเนาะ
อืม อืม
เด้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 
อืม
อันนี้ฟาร์มแกเนาะแกทำหมดไปเท่าไหร่เนาะคุณนาย รถ เสียงแต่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  คุณยายกลับบ้านแล้วเหลือแต่หมาตัวเดียวเนี่ย นี่ของคุณยายเนาะมาดามเยอรมัน แกทำโคกหนองนาปลูกกล้วยเนาะ น่าเอาทุเรียนมาแซมนะนี่เออบอกคุณยายเอาทุเรียนมาปลูกเด้อ
น้องพอพอพอ
ลงทุเรียนแซมไว้ แกมีกี่ไร่สองไร่ได้มั้งเนี่ยสองสองไร่กว่าสามไร่มั้ง ฝั่งนี้ทำนาฝั่งนี้เป็นปลูกกล้วย
เย่
สวยอยู่
เย่เย่
สวยไหมคะ สวยเนาะ ที่สวยเลยนะทุ่งนา อันนี้ก็เถียงนาน้อยเถียงนาน้อยคอยรับ เถียงนาน้อยมีวัวด้วยสามตัว มีหมาพอเห็นหมาไหม ว่องว่องว่องหมาเฝ้าหน้าบ้านอันนี้ก็โคกหนองนาเหมือนกัน เขาขุดบ่อปลูกกล้วยปลูกฝรั่งเนาะเจ้านี้ มีมะม่วงมีกล้วย
ไปจาก
รวมมิตรฟาร์มเขารวมมิตรฟาร์มยังไงเขามี เขามีกล้วยเขามีกล้วยเขามีหมาเฝ้าด้วยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมค่อย เห็นไหม
เห็น
เขามีฝรั่งนะมีฝรั่งด้วยครับผมมีกล้วยมีสระเลี้ยงปลา มี วัวด้วยมีฝรั่งด้วย
เพราะอันลืนน่ะ
ใช่ มีหมาด้วยเฝ้าด้วย
หอม
นี่ต้องปลูกแกมทุเรียนเนาะ เออ เต้นเต้นเต้นมีกล้วยครับผมกล้วยโอ้ครับปลูกได้สวยอยู่ฝรั่งเขาปลูกได้สวยอยู่ปลูกปีแรกมั้งฝรั่งสวยอยู่ มีฝรั่งฝรั่งปลูกง่ายเนาะฝรั่ง ฝรั่งมันทนแดดทนร้อนทนฝน ทนแล้ง อันนี้มีปลาไหมอ่ะ ได้ปลาไหมเนาะนี่เพราะว่าต้องได้แหละ โอ้อันนี้สระผมสระตัดไม้ยูคาไปแล้ว แวบแวบแวบทุ่งนาค่ะวันนี้พลอยพาเที่ยวค่ะกินข้าวเสร็จก็จะพาเที่ยวมานี่แหละบรรยากาศทุ่งนา แรลลี่ทุ่งนานะคะวันนี้บรรยากาศทุ่งนาค่ะที่สวยมาฝากน้องพลอยเนาะไปดูแพะเสร็จ <laughs> มีอะไรก็ดูแวะดูครับผมบรรยากาศสวยนะครับผมสวยไหมสวยไหมพลอย
ไม่สวย
สวยเนาะ สวยเนาะ สวย สวยจังเลย
ไม่สวย
อ่ะ
ไม่ใช่
นั่งไงดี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 
สวย
อ่ะ
อืมไหม ไปจะ
ไปหามีไหมเดี๋ยวโทรหามีก่อนมีให้ไปหาไหม
ไม่ไป
ไม่ไปแล้วก็เที่ยวแล้วกลับบ้านอาบน้ำ
น้ำ
โอ้วันนี้ก็ฉีดปุ๋ยเหรอฉีดยาฉีดปุ๋ย
น้ำ
อ่าจบทริปประมาณนี้ผมขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับพาพลอยพาเที่ยวทุ่งนาบรรยากาศครับผม ไปดูปลาที่ไปดูปลากันเราไปดูปลากัน มีน้ำไหลด้วยดูไหม มีอะไรดูดิลงไปดูดิ ปลาตั้งเยอะแน่นอนนะข้าวสวยไหมครับผมข้าวสวยนะไป ลงดูดิเดินไปดิ ดูดิมีปลาไหม นี้ต้องมาใส่นี่เนาะ อุ้ยสวยไหมพลอย
พอต้องไปใส่ดิ
เออน้ำไหลเนี่ยน้ำใสไหลเย็นแลเห็นตัวปลา น้ำใสไหลเย็นแลเห็นมัจฉา <laughs> มีไหมเนาะมัจฉา เห็นแต่น้องพลอย <laughs> เห็นแต่น้องพลอยนี่แหละคนเดียวขอบคุณครับสวัสดีก่อนทูจ้าก่อนจบทริปแล้วสวัสดีก่อน มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยพูดดิ
พอใส่เป็ด
อ๋อใส่เบ็ดเออเอาใส่เบ็ดก็ใส่เบ็ด